สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะมื้อนี้พามาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่แดงค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นสามีเสียชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณแม่สิเป็นจังไดก็มาให้คุณแม่เว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังคร่าวๆล่ะค่ะว่า ในความฝันนั้นคุณแม่เพิ่นว่าสามีนั่นขอเงินค่ะท่านผู้ชม เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าก็มาขอเงินคุณแม่เนาะค่ะเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดก็มาให้คุณแม่เว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะสวัสดีค่ะแม่แดงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แดงเนาะค่ะเพิ่นสิฝันแนวใดฝันว่าจังไรก็เล่าเรื่องความฝันของแม่แดงให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะฝันว่าจังไรแม่แดงค่ะ
โอ้ย แม่ก็ฝันว่าอั่น อั่นนอนตื่นยามมื้อเช้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเลาะไร่เลาะนาบัดนี้ก็มันสวยๆแหน่ก็กลับมาเรือนมาเห็นพ่อใหญ่นอนตายอยู่
อืม
บัดนี้ก็นอนตายอยู่ก็ดอยแล้วไว้เอาผ้าขาวคลุมไว้บัดนี้ข้อยก็ยืนอยู่ก็ว่าเอาไปไว้ปากเอาไปเอาไปดอยไว้ปากสางเด้
โอ้
เอาไปไว้ปากสาง
อืมปากสางบัดนี้ข้อยก็ยืนอยู่บัดนี้ อันสาวอุบลเพิ่นมาพ้อพ่อใหญ่ข้อยอยากได้เงินบัดนี้ตายแล้วมันอยากมาขอเงิน
โอ้
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยยืมเงินนำแม่ใหญ่อุบลบัดนี้แม่แม่ใหญ่อุบลก็ว่ายืมร้อยหนึ่งเพิ่นก็เอาเงินให้ใบห้าร้อย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถิ่มให้เพิ่น
ค่ะ
บัดนี้ก็พากันไปหาอัน อันนี้แหล้วผู้เฒ่าผู้โอก็มาหาเฮ็ดหม้อง
จัดงานสิบ่
จัดงานไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยกันในเรือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็หาหม้องดอยเอาเข้าไปไว้ในเรือนในซานแหล้วพวกผู้หนุ่มผู้หยังก็ไปฆ่าเนื้อฆ่าหยังเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซอยกัน
บ้านนี้ก็ หาผู้ ผู้หาผู้เฒ่าผู้โอมาแม่นบ่มา
ค่ะ
แม่น
ในงานน่ะผู้หนุ่มผู้น้อยนี่ก็ไปหากางเต็นท์
มันหั้กมีเอาโลด อันในความฝันนี่ว่ามันเพิ่นว่ามีมันมีมาหั้นนะ
โอ
คนน่ะบ่ได้ไป้เอิ้น
โอ
หลังมาเลย
อื้ม
คนหลายแม่นบ่
คนหลาย
ฆ่าเนื้อฆ่าหยังมากินกัน
กินกันอยู่เรือนแหล้วล่ะ
โอ้ อยู่บ้านของคุณแม่เลย
แม่น
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่ที่ว่านอนตายอยู่เรือนนั่นคือสามีแม่นบ่
แม่น
อือ เป็นสามีของคุณแม่เนาะค่ะเนาะ ตายนี่ตอนคุณแม่มาพ้อนี่ตกใจบ่
ตกใจแหล้ว
ได้ร้องได้ไห้บ่คุณแม่
บ่ยืนเบิ่งซื่อๆ
นอนตายซื่อซื่อนี่บ่คะ
แบบว่าเต็มใจเนาะ
อืม
ค่ะ
แบบว่าอิ่มมันอิ่มขึ้นเอาเองจนไหายบ่เป็นสิบ่
แล้วก็เป็นแล้วก็ป่วยอยู่จั่งซี้ล่ะบัดมาเห็นจั่งซั้นก็ ทำใจเอาตัวหนอ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าไปลอยไว้น้ำสางน้ำสางไผ
ปากสางจะมันปากสางอยู่จ้ะมันก็เป็นปูนโผล่ขึ้นมาแม่นบ่
ค่ะ
อืม
ก็เอาอันไม้กาดก็เอาเราดอยไปปากสางเอาผ้าขาวคลุม
โอ้
เอาไว้เทิงเลยเทิงน้ำสาง
อือ เทิงปากสาง
เทิงปากสาง
อือ
อ๋อ
เอาแป้นปูกาด
แป้นปูอือ
อืม
เอาแป้นกาดแล้วก็เอาศพขึ้นข้าง
ข้างอยู่ปากสร้าง
แม่นข้างถึงแปะแป้นติล่ะ
อืม
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าเทิงสร้าง
ซ้ำว่าเอาไม้เอาไม้มาปิด มาปิดปอกสางเนาะ มาปิดปากสางไว้แล้วก็เอาคน
เอาคนใส่
แป้นก็แป้นแผ่นเดียว
คนนอน
อ๋อแปลกเป็นดี
แป้นแผ่นเดียว
ค่ะฝันแปลกเนาะ
ค่ะ
ตอนตอนเพิ่นตายเพิ่นตายอยู่บ้าน
ตายอยู่บ้านแหล้วตายอยู่ผู้เดียวเราติ
บ้านนี้เอาศพนี่สิเอาศพมาดอยผัดเอาไปดอยอยู่ปากสาง
แม่น
ค่ะ
จั่งใดจะไปไว้อยู่จั่งซั้น
แต่ว่าจัดงานก็จัดอยู่บ้าน
อืม
ก็อยู่บ้านคือเก่าตามปกติจักมันเป็นจั่งใดดอกบ่เคยเห็น
อ๋อค่ะ
แล้วเอาเข่าไปบ่หลังจาก
ว่า
บ่ทันได้เอาเข้ามันตื่นก่อน
เอาไว้ให้ บ่แล้วเข่าแต่ว่าทั้งทั้งในเฮือนน่ะจัดงานแล้วมีแขกมีคนแล้ว
อือ มีแขกมีคนแล้ว
เต็มเฮือน
แม่น
ซ้ำว่าศพอยู่อยู่อยู่หม้องหนึ่งจัดงานหม้องหนึ่งเนาะ
อืมจั่ง
อืม
ค่ะ
ซั้นล่ะ
บ้านนี้บ้านเลขที่คุณแม่บ้านเลขที่เท่าใด
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าอายุผู้เพิ่นตายเด้
หกสิบสอง
หกสิบสองปี
หกสิบสองแปดสิบเก้าปีอัน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แปดเก้าเนาะ
แปดเก้า
อืม
อายุคนตายหกสิบสองปี แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่อยู่เนาะคุณแม่เนาะ
มีอยู่แล้วพ่อ
ค่ะ
อืม
ใหญ่เลาก็อยู่เรือน
ค่ะ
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 บัดนี้ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลขจากความฝัน ว่าสามีตายแต่เอาไปดอยไว้ปากทางคุณแม่สิตีตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใด
ฮ้วยก็ตีไปจั่งใดก็เอาตัวเงินใบห้าร้อยแหล้ว
อืม
ก็ว่าห้าศูนย์จั่งซี้ล่ะ
อืม
เพราะว่ายืมร้อยหนึ่งให้หาเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็อัน
ห้าศูนย์ศูนย์จั่งซี้บ่คุณแม่
มันก็อาจสิเป็นได้สร้างมันก็เป็นสิเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสร้างสร้างเป็นศูนย์มันหมุนเนาะบางคนก็ว่าเป็นสี่
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าหาศูนย์สี่ศูนย์สี่บ่
จั่งซั้นแหล้ว
ค่ะ
สามตัวก็สี่ห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าสร้างก็
คันมักสามตัวเนาะ
สี่
ค่ะ
ค่ะ
แปลเป็นสี่ก็ได้เนาะ
แม่น
ศูนย์ก็ได้สี่
เพิ่นเว้าบ่คุณแม่ที่ว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นอยากได้เงินนี่เพิ่น
ก็ได้
อือ
เว้าบ่
ขอเงินไปซื้อใบยาบ้า
อื
เพิ่นว่าในความ
ม
เพิ่นว่าบ่แหล้ว
ฝัน
อั่นเพิ่นว่าเลาเว้า อั่นเลานอนตายอยู่นั่นเลาเว้าเพิ่นว่าเรา
เออ
แล้วเว้า
เออ
เรารู้จักว่าซั้นซะ
ออกมา
ค่ะ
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 อืม
ก็ยืมยืมเงินนำแม่ใหญ่เพิ่นเอามาให้เงินมาให้แหน่ร้อยหนึ่งเพิ่นเอามาให้ก็เป็นใบห้าร้อย
ในนอนนอนตายอยู่นั่นหากเว้าขึ้นมา
ค่ะ
เว้าคำเดียวนั่นล่ะอยากได้เงิน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมคุณแม่ยืมได้ก็เลยถิ้มให้
ถิ้มให้เลย
บัดนี้เพิ่น
ทิมทิมใส่โตเพิ่นเลยบ่
ถิ้มใส่โตเพิ่น บัดเงินมันตกลงตกลงไปในสางก็เก็บเอาจะค่อยรู้ว่าเป็นใบห้าร้อย
ค่ะ
อืมเก็บขึ้นมาอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเก็บขึ้นอยู่
ที่แรกคิดคิด
เก็บมากำเอาเงินห้าร้อย
ที่แรกคิดว่าจะใบหาใบร้อยเนาะ
ได้ยืมร้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะบานนี้ได้ถิ่มใส่โตเพิ่นบานกระตกตกลงข้างๆเพิ่นบ่
ตกลงในสางแต่ว่ามันเป็นดินอยู่จั่งซี้มันไปค้างอยู่ดินนะก็เลย
อืม
ยื้อมือลงเอา
มัน
ค่ะ
บ่ได้ตกลงน้ำเนาะคุณแม่เนาะ
บ่
ค่ะบัดนี้ในความฝันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เงิน เอาเงินให้เพิ่นก็ยังนอนอยู่
ก็นก็เว้าคำเดียวก็นอนอยู่จั่งซั้นแหละ
อืม
ก็ยังว่าคนตาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
<laughs> มันหั้นรู้
ปกติเคยฝันว่าสามีเจ้าของตายจักเทื่อบ่คุณแม่
บ่บ่เคย
บ่เคย
เคยฝันจักเทื่อ
เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรกเนาะคุณแม่เนาะ
เทื่อแรกยังแก่อยู่ยังคือฝันแนว
ค่ะ แต่ว่าอยู่เรือนนั่นคนก็ได้มากินมาอยากเต็มเรือน มาบุญมาให้
เอาไปดอยไว้ทางนอกจั่งซี้ล่ะคือสางจั่งซี้
อืม
ค่ะ
คนก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ยืนอยู่หั้นกับแม่ใหญ่อุบล
ค่ะ
แล้ว
ยืนเบิ่งเพิ่นอยู่หั้น
ค่ะ แต่ว่าก็บ่จักว่าน้ำสางไผจังมาอยู่ใกล้เฮือนจังซี่บ่
แม่น
ค่ะบ้านนี้เพิ่นตายด้วยอุบัติเหตุหยังก็บ่จักแม่นบ่เพราะว่ามาแต่นาเนาะ
บ่รู้จั่งว่า เป็นมา
มาแต่นาก็จังตาย
มาก็มาเห็นเอาโลดแบบนั้นเอาโลดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่แดงหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
โชคให้หมานเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่แดงเนาะค่ะเนาะห้าศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์สี่ศูนย์ค่ะบ้านเลขที่แปดเก้าค่ะอายุของคนตายหกสิบสองปีค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะฝันเห็นสามีเสียชีวิตค่ะท่านผู้ชม จัดงานศพคนมาเต็มบ้านเลยค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณแม่แดงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องจ่าป้อนำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ